สวัสดีครับคุณได้พบกับรายการ คุณอยู่ในรายการ คุณอยู่ในรายการ
อี
A
อีเดี๋ยวนะ
Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map อะไรครับคุณเอิร์ธ
ถามผมจะไปขามใครใครลงวะ
นอนนอนนอนกูเอง นอนครับนอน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 ครับนอนถึงเวลานอนมึงไม่นอน
อันทีมนอนกัน
ใครมานอนกับผมได้มั่ง โอ้ยใจเย็น
ครับทีมทำไร นอนลูกนี้ครับทีมนอนมุมนี้อ่าไปไหนอ๋อ ออกเลยเอิร์ธนอนดิอ่าไปครับ อะไรอ่านก่อนแล้วค่อยไป ปรับเป็นอะไรเขาบอกทำเป็นเกม
ผมบอกว่าระวังข้างหน้า
ระวัง
มีหีบด้วยระวังด้วย
เดี๋ยวหยุดทุกคนหยุด
โอ้อะไรวะกลับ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 
ไม่รอกันเลยอ่ะ
กับทีม
ยังไม่สั่งเลย
กับทีมกลับ เฮ้ยพี่มันมีการโกงได้ด้วยนะเนี่ย
เออ แมปใครไม่รู้ มรกตคือคะแนนนะเว้ย แล้วก็ edit edit เไอ้ไม่รู้
ปรับเป็นพิกฟู
คืออะไรวะพิกฟูอ๋อ ไม่มีแสแสงหรือเปล่า ความมืดอะปรับให้หมดเลย โอ้ย มืดมาก แล้วก็ you have friend ไป กอง
โอ้ยมองไม่เห็นเลยฮะ
ใครได้ ใครเอาของในกล่องไปวะ
เอ้ยปรับแสงไงวะเอ้ยปรับแสงไงวะ
มันไม่มีเลย
อุ้ย ตาของพวกนี้
ดิเอิร์ธโกงอย่าโกงดิเฮ้ย
ให้ด้วยรักอ่าอ่าเรียนแบบกูซะแล้ว ไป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 เขาสร้างคนสร้างนี่โคตรฉลาดเลยกูอยากเห็นหน้าคนสร้างมากเลย เอิร์ธลง
เอาแล้ว
มานี่